ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องมาคุยกัน
<laughs>
<laughs> แล้วก็เราจะมาวางแผนกันนะครับเพราะเกมต่อไปเนี่ย BEUS ทุกคนครับพวกเรา
อ๋อ
PROXIE จะตั้งใจเล่นที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่
เอ
เออ
ยอมแน่ๆครับผม
อ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีบไปเปลี่ยนชุด
เออ
<laughs> กลับมาดู
ไม่แต่ว่าตะกี้ตอนที่แข่งอ่ะแวนนี่โดนแบนตัวแรกตลอดเลยนะบอไฮคุณอ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์หน่อยแล้ว
ต้องไปเคลียร์นะ
แล้ว
ต้องไปเคลียร์หน่อยแล้ว
ห้ามแบนห้ามแบน
แล้วใน
ห้ามแบนแวนนะครับ
เออ
แต่ในทีมเขาแซวตลอดเลยนะเขาไม่ให้คุณใช่ไม่ให้
อ่ะจริงเหรอครับ
อ๋อคือเขาแบนเพราะว่าไม่อยากให้แบนทีมเดียวกันเองอะเหรอ
คุณลงไปเขาแบบว่า ใช่ เขาบอกว่าเนี่ยคือเทพแวนเขาเล่นได้ตัวเดียวอันนี้เรื่องจริงไหมคะนี่แก้ข่าว
ก็เห็นก่อนเล่นแกร็บไหมครับพี่ ใช่ครับ เล่นได้หลายตัวเล่นได้หลายตัว ใครกดเจอก่อนก็เจอกันได้
อ่าเล่นได้หลายตัว ไปฝึกแล้วตอนนี้ไปฝึกฝนแล้ว
ฝึกฝนแล้วฝึกฝนแล้วครับผม
เห็นในโชว์แมทล่าสุดเนี่ยเป็นตัวโดนตลอดเลยนะเพื่อนเพื่อนวีนใส่ตลอดเลย
ครับ ไม่ใช่แค่ในเกม
<laughs> ทุกวันก็โดนวีนเหรอคะ
ชินแล้วครับ ชินแล้วครับ
โอ้โหอันนี้เป็นอัดอั้นตันใจมานั่นเอง
ไม่ครับผมพูดเล่นครับ ก็เนี่ยแหละครับ
อ่ะ
เดี๋ยวไปให้กำลังใจเพื่อนๆ PROXIE ครับ แล้วก็จะรอดูโชว์ต่อไปของทุกคนครับ
นี่
โอเค
น่ารักมากๆเลยนะคะ
สุดยอดมากๆครับ และนี่คือกรบอไฮ Dimension Breaker ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
ออกทางไหนครับพี่
ทาง